แฮนดี้แมนแฟนฉัน <S <S เก่งจังช่างทำได้แม่วันนี้ถึงกับต้องลงมือเองเลยเหรอครับแต่ <S <S 1> <S 1> เออพี่ครับพี่ติดตั้งพัดลมผนังแบบนี้มันไม่ใช่มั้งครับให้เขามาช่วยดีกว่าเพราะงานช่างยากๆคือเรื่องง่ายของเขาแฮนดี้แมนช่างเดียวทียอะไรทเทคนิคปทุมธานี ขั้นตอนที่1ห,หาระยะติดตั้งให้พอเหมาะแล้ววางแผ่นประกับทาบที่ผนังเพื่อมาร์คจุดติดตั้ง2ใช้ดอกสว่านเจาะปูนเจาะรูที่ผนังตามตำแหน่งที่มาร์คไว้3ใช้คอ้อนตอกพุกเข้าไปแล้วไขน็อตยดึดแผ่นประกับให้แน่น4สังเกตช่องเสียบประกับด้านหลังพัดลมแล้วยกพัดลมเสียบเข้ากับแผ่นประกับ5้าเสียบป,ปลั๊กแล้วเปิดพัดลมทดสอบการใช้งานเห็นไหมแค่นี้คุณก็ได้พัดลมติดผนังไว้ใช้แล้วมีปัญหาครั้งต่อไปปรึกษาได้ เพราะงานช่างยากๆคือเรื่องง่ายของเขา